วิดีโอไว้แล้ว อะไรนะลูก
ถ่ายวิดีโอเอาไว้
เออถ่ายเอาไว้ลูกแล้วเดี๋ยวไปเปิดดูนะ เดี๋ยวไว้ไปเปิดดูให้ เออ
อนิจจาวาตสังขาราโอปาทวยาธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข สาเพสตตามรันติจามาริสุจามริสเลอาเทวหังมริสามินาทิเมตาสังสโย อิชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิตโตสเวปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศโต มาตวะปฏิโสยติธัมโมจายังวิทัสสิโตเปตานัง อาภะพุทธานุภาเวนะสดาโสติวันเตภาวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ฮะ ดูนิดอีกแล้ว
เปลี่ยนไปเลยนะ เฮ้ย คุณนายอยาก
เออได้
ไอ้นั่นเป็นนั่ง
เออ เดี๋ยวให้ให้มานั่งกลุ่มนี้ก็
อนิจจา
สังขารา โอปาตวายธรรมิโย โอปาจิตวานิโรชันเตเตสังโอปัสสโมสุโข สัพเพสตตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสโย
เอวเมวะโตดินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังเอวเมวะสมิสตุสเปเปรโนสังกปามยันโดปนราโสยถามณิโชติราโสยถา
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวัตตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต
นะ เอามามา เออเดี๋ยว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 วิ่งเข้าไปเดี๋ยววิ่งเข้าไป
มาฝั่งมาฝั่งขวาด้วยฝั่งขวาว่างอยู่ ขอบซ้ายจะหลุดแล้ว แล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อกับน้ำมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย ขอบซ้ายมันหลุดไปแล้ว
โอเค
สุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจปัญจศีลานิยาจามะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตู่นั่งด้วยไหม เอาเอาของเขา อ่ะเชิญเลยค่ะ ตู่เรียกต่อกับตอนไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
พี่จุ๋มขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
มามามานั่งเลยค่ะ ตากล้องมารอแล้วพี่จุ๋มมานั่งเลยค่ะ มาต่อมาเลย
ก็นั่ง เนี่ยเอาสองกล้องเธอทำอย่างไรกูให้เขาโกง
ให้เขาถาม
แล้วเธอถอดหมวกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ถอดไม่ได้เดี๋ยวถอดถอดหมวกเดี๋ยวจำไม่ได้
ออกยาว ใครสุด
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาศีลานิยาจามาตติยัมปิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติปาตาเวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสิมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิ
สมาธิ
อันทิวลังอายาจัตถา สันติทัสสัตตปรชักขชาติกาเทเสปุ วางผ้าครับสายโยง
อนิจจวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข สาเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามินาติเมตสังโย
แล้วเชิญนั่งเก้าอี้แล้วกรวดน้ำนะครับ เยี่ยมกรวดน้ำนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมา
เขาก็ถามว่าตอนแรกก็ถามว่าเห็นป้านาคือใคร บอกเนี่ยพี่สาวคุณ
พันติวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
ภุมาติโรกาธิปติสหัมปติกรัญชลีอติวรังวยจทา ตาปัญญาเต อายตนะสาเกกตาปรมาตสาเกกโตปรมาโตตโตโสภคลปรปเต สาเกกตาปรมาเทนาเต เยชัน ธรรมา สัพเพเตกุศลมุลาเยวะปนะเย เอตเรปยเต โอคาลปยเต เอตวัตปุคลานังปุคลปยเต
ขอขออนุญาตถ่ายไว้หน่อยนะครับ ไม่เจอครูสุนทร เจอกันข้างนอกก็จำไม่ได้แน่
นี่ก็จะทันคุณพ่อ
<laughs> อ่า ทันไหม
พ่อมาเข้าฝันบ้างไหม
อ๋อ
ไปไหน
อืม
จำได้
เอามามา
ไหวมือไว้ครับพนมมือไว้ก่อน
อ่ะพนมมือไว้ก่อน
อนิจจา
วัตสังขารังโอปานวายธรรมิโน โอมาจิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริสุจามริสเร สาเทวามริสามิ นัตถิเมระสังสโย ทานดอกไม้ครับทานปัจจัยถวายนะครับ แล้วที่กรวดน้ำนะครับ
อิจฉิตังปฏิตังตุมังเกวะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา
สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวะเปตานะโพยาจกตาอุลาลังอา จะภิกขุนังมโนปริตังโตเมปุญญังปสุตังอนัปปะภาเวนะสตาสุขิภวันตุเต ภาวะตุตา
ก็ดีนะ ยากก็ลง
อ่าหวัดดีหวัดดี หวัดดีครับหวัดดีครับ อะไรนะปุ่นใช่ไหม
รถจอดไหนฟ้า ไม่เปลี่ยวนะ อ่าโชคดีนะ ยังเนี่ยแจรถอยู่ไหนเออเกือบลืมแจรถ อ่า อ่าได้
อ๋อลงตัวแล้วค่ะ
นะ
ก็คือขาดแต่รายชื่อพระซึ่งหนูไม่รู้เจ้าคุณอะไรเนี่ยต้องบอกชื่อมาเพราะหนูพิมพ์แต่
อ๋ออ๋อ
ทีนี้แล้วใบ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 นี้พรุ่งนี้ค่อยมาเขียนนะ
ไม่อะไร
ใบรายชื่ออ่ะ
เออเออ
พรุ่งนี้ค่อยมาเขียนนะ
ได้ได้
แล้วแต่พี่สะดวก
อ้าวงั้นเธอทำตาม แล้วชีวิตเธอเป็นยังไง เธอทำตาม มันก็งง เราก็บอกนะว่า เราก็สอนลูกว่า เธอจำไว้ให้ดีนะ คนโง่เรียนรู้จากคน
ผู้หญิงก็ดี ไม่
คนฉลาดเรียน
ทายะติสรเนนะสห
อันนี้ร่มไว้ก่อน
เป็นไรอะเป็นไร
เตรียมไว้เตรียมไว้ เตรียมไว้
มาสัมพุทธัสสะ พยัญชนะสัมปันนัง สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะมานิ
อันนี้
มาตกะภัตตานิ
นี้
สปะริวาราพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ คุณแม่บัณฑรนาคประพันธ์ หากคุณแม่บัณฑรนาค